ยกให้เป็นอีกหนึ่งตำนานนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยค่ะว่าแฟนๆนางงามต่างก็กดไลค์กดแชร์กันมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็เป็นคลิปวิดีโอของอิงฟ้าวราหะนะคะ ที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่ามาก่อนกาลจริงๆค่ะตำนานดับมั่นนาโนมิสแกรนด์กัมพูชาปี 2023 ที่เหมือนว่างานนี้เนี่ยโอ้โหรู้เหตุการณ์ล่วงหน้ากันไปเลยสิคะคุณผู้ชม ซึ่งจากกรณีที่นาโนมิสแกรนด์กัมพูชาค่ะคุณผู้ชมที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลนะคะไลฟ์ด่าคนไทยแบบฉ่ำไม่สนหน้าไหนอยู่ตอนนี้เนี่ยแถมโต้ตอบแบบดุเดือดกับทั้งบอสณวัฒน์หรือนางงามของไทยที่ออกมาพูดถึงอีกด้วย ซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะในโลกโซเชียลได้มีการขุดคลิปเมื่อปี 66 ค่ะ เป็นโมเมนต์ที่ทางด้านของอิงฟ้าวราหะที่ใช้เท้าเนี่ยเขี่ยชุดนาโนที่กำลังสะบัดผ้าสะบัดชุดมาขวางอยู่พอดีค่ะ ขณะที่กำลังเดิน finale อยู่บนเวทีนั่นเองค่ะคุณผู้ชม โดยงานนี้นะคะเรียกได้ว่าชาวเน็ตค่ะต่างก็พากันแห่คอมเมนต์นะคะ บอกว่าตัวแทนหมู่บ้านปะคะเหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า อิงฟ้าทำได้น่ารักสะใจมาก มาย้อนดูอิงฟ้าทำถึงพอกลับมาย้อนดูพี่อิงฟ้าผู้มาก่อนกาลอ๋อผ้าเช็ดเท้านี้เองพี่อิงฟ้าเลยเขี่ยนางงามกี่โมงมืดสนิทเข้ารอบได้ไง อิงฟ้าสุดยอดมากจ้าเดินมาหลายคนแค่นางราศีไม่จับอยู่คนเดียวทำเพื่ออนาคต โอ้โห คุณผู้ชมงานนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนๆ นางงามเองต่างก็กดไลค์กดแชร์นะคะ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะสำหรับคลิปของอิงฟ้าวราหะนะคะ ที่ได้มีการใช้เท้าเขี่ยชุดของนาโนมิสแกรนด์กัมพูชาปี 2023 เมื่อช่วงปี 66 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็เรียกได้ว่าคลิปดังกล่าวนี้นะคะ ในอดีตก็เคยเป็นประเด็นดราม่าที่อิงฟ้าเนี่ยเขี่ยกระโปรงมิสแกรนด์กัมพูชาค่ะ แล้วก็มาตั้งคำถามกันละค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ถูกกันหรือเปล่านะคะ รวมถึงกิริยาของอิงฟ้าเนี่ยไม่เหมาะสมหรือไม่ค่ะ ซึ่งทางด้านของอิงฟ้านะคะก็ได้มีการออกมาอธิบายค่ะ พร้อมกับยกมือไหว้นะคะ บอกว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นการแก้ไขสถานการณ์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมที่ต้องใช้เท้าเขี่ยนั้นนะคะ เพราะว่าไม่สามารถก้มลงไปได้นั่นเองค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากชุดแล้วก็วิกที่ใส่อยู่ กลัวว่าจะเห็นหน้าอกแล้วก็มงกุฎร่วงนะคะพร้อมกับขอโทษทางด้านของมิสแกรนด์แคมโบเดียค่ะคุณผู้ชมแล้วก็แฟนคลับแคมโบเดียด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วภาพมันก็ออกมาค่อนข้างที่จะดูไม่น่ารักจริงๆค่ะอันนั้นก็รู้ตัวแต่ว่าอยากให้เข้าใจเจตนาของเราว่าเราเนี่ยไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะคะถ้าเห็นในคลิปเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่รู้ว่าเขาจะมีการสะบัดผ้าถ้าดูในคลิปเนี่ยจะมีการฉุกคิดแป๊บเดียวประมาณ 1-2 วิว่าเราจะเอายังไงต่อซึ่งถ้าเราก้มคือชุดเราไม่สะดวกเพราะชุดเราเนี่ยแหวกตรงช่วงอก 2 คือเราเรื่องของมงถ้าเราก้มหรือขยับเยอะมงเราอาจจะร่วงได้นั่นเองค่ะคุณผู้ชม